ผมนายธันยกานต์ วงษ์อ่อนครับ ผู้เขียนหนังสือเล่าขานตำนานเครื่องถ้วยจากหลุมศพปริศนาบนเทือกเขาถนนธงชัยนะครับ ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเกิดจาก เกิดจากการที่เราต้องการจะให้ คนไทยนะครับได้รู้จัก เครื่องปั้นดินเผาไทยให้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุ้มผางอมก๋อยแตกนะครับ ซึ่งเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อราว สี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเราพบโบราณวัตถุจำนวนมากเลย แต่ว่า ยังไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายว่าโบราณวัตถุเหล่านั้นน่ะมีแหล่งที่มา อย่างไรและผลิตจากเตาใดบ้าง เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขียน มีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสื่อสารให้คนไทยได้รู้จักเครื่องปั้นดินเผาของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พบบนเทือกเขาถนนธงชัยด้วย และอีกประการหนึ่งก็คืออยากจะให้เห็นกลไกความสำคัญนะครับของ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทรงอิทธิพลนะครับในการที่จะ ค้าขายนะครับเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาทำไมเราจึงไปพบเครื่องปั้นดินเผาสำคัญที่เทือกเขาถนนธงชัยเป็นจำนวนมาก หนังสือเล่มนี้ก็จะอธิบายปรากฏการณ์ตรงนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ส่วนของ
ค่ะส่วนส่วนเรื่องของเอ่อรายละเอียดในหนังสือเนี่ยมีอะไรอีกคะอาจารย์
รายละเอียด
ค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ที่ว่าโอ้อุ้มผางอมก๋อยแตกนะคะอาจารย์
รายละเอียดในหนังสือจะประกอบไปด้วย ทั้งหมด เจ็ด บทนะครับ จะมีบทของท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปริวัติธรรมาปริชากร ซึ่งท่านได้อธิบายเกี่ยวกับ พัฒนาการนะครับ จุดเริ่มต้นของเครื่องปั้นดินเผาในประเทศไทยนะครับ ว่ามาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็บทที่สองก็คือเป็นเรื่องของท่าน การสำรวจของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ เกียรติคุณดอกเตอร์อุศนีธงชัยนะครับ ซึ่งท่านได้ เป็นผู้ที่ร่วมทำการสำรวจกับท่านอาจารย์จอห์นชอในยุคเมื่อราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งท่านก็จะสามารถอธิบายเรื่องราวตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนที่สามก็คือเป็นส่วนของ อาจารย์ธีรเดชเรือนแก้วนะครับ ซึ่งท่านเป็น ผู้ที่อยู่ในพื้นที่อำเภออมก๋อยนะครับ ท่านก็จะสามารถอธิบายนะครับ สิ่งต่างๆนะครับ รวมไปถึงการ ค้นพบหลุมศพนะครับ บริเวณอำเภออมก๋อยได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นส่วนของผมเองที่ผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ถ่ายทอดสิ่งที่ ได้รับมาจากปากความรู้ที่ได้รับมาจากปากของ กลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้ทำการขุดค้นนะครับโบราณวัตถุนะครับ ในสมัยเมื่อ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็จะรวบรวมนะฮะข้อมูลต่างๆไว้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้เขียนไว้นะครับก็คือส่วนที่อธิบายว่าทำไมจึงไปค้นพบเครื่องปั้นดินเผาที่ทรงคุณค่าตรงชุมชนบนเทือกเขาถนนธงชัยตรงนี้นะครับ